สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเนาะสิพาทุกๆคนนะมาเลาะเบิ่งไอ้
อืม
แถวบ้านพักตากอากาศเนาะค่ะพี่น้อง ที่อยู่ในอำเภอสีคิ้วเนาะค่ะ แต่ว่าหม้องนี้นะสิเป็นอยู่หม้องตำบลคลองน้ำใสอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นดินแดนกังหันลมเด้อค่ะเด้อ แถวนี้นะส่วนใหญ่เขาก็สิมาเฮ็ดบ้านพักตากอากาศกันไว้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มีที่มีทางอยู่แถวนี้เนาะหรือว่าผู้ใดก็ที่อยากมีบ้านพักตากอากาศอยู่แถวนี้เพิ่นก็มาหาซื้อที่ซื้อทางเฮ็ดไอ้บ้านพักตากอากาศไว้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ได้ถือโอกาสมาเที่ยวนำเนาะค่ะพี่น้องเฮาหนีโควิดเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าแบบว่าสถานการณ์ไอ้จักปานใดมันสิดีขึ้นน่ะเนาะเฮาก็ให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนก็ต้องสู้ๆไปด้วยกันเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พามาเที่ยวเอมาเบิ่งไอ้ที่ดินเฮ็ดบ้านพักตากอากาศเนาะค่ะ แต่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งเองนะพาเที่ยวเลาะๆแถวนี้เบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งหม้องที่ไก่ขันบ้านทุ่งไอ้สิเฮ็ดบ้านพักตากอากาศเนาะค่ะ เพราะว่าไก่ขันบ้านทุ่งเองก็มีที่อยู่ในบริเวณนี้อยู่แปลงหนึ่งคือกันเนาะ ซื้อไว้เนาะค่ะพี่น้องเอาไว้เฮ็ดบ้านพักตากอากาศเนาะ เพื่อได้มาสูดโอโซนบริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนที่สิไปถึงหม้องที่ไก่ขันบ้านถึงบ้านทุ่งซื้อไว้นะก็เดี๋ยวพาเบิ่งบริเวณแถวนี้ก่อนเนาะค่ะนี่ อันนี้นะคือปีกไอ้ใบพัดเลยค่ะพี่น้อง ใบพัดลมน่ะเนาะค่ะ ที่เห็นนอนอยู่น่ะเพิ่นนอนโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าปีกใบพัดลมมันเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ วิวงามงามเด้อค่ะ ลมแรงพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่ เป็นพลังงานลมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่เนาะ ปีกใบพัดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เอามาโชว์ข้างล่างให้เห็นนำเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่นะอยู่ไอ้หนองน้ำใสเด้อค่ะพี่น้องอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะเนาะ พาย่างเบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะพาออกมาสูดอากาศโอโซนข้างนอกเนาะค่ะเนาะ พามาเลาะเบิ่งบ้านพักตากอากาศอยู่แถวนี้เนาะ แถวหนองน้ำใสเนาะค่ะพี่น้องหนองน้ำใสนี่คันสิเว้าถึงย้อนอดีตไปนี่ไอ้ พวกดาราพวก ไอ้ละครน่ะเพิ่นมายกกองถ่ายมาถ่ายละครอยู่นี่ดีดีเด้ค่ะพี่น้อง สำหรับหนองน้ำใสเนาะค่ะเนาะ สิมีหน้าผามีอิหยังน่ะ สวยงามอยู่ เลยล่ะค่ะสำหรับไอ้ อยู่แถวนี้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งใบพัดลมเนาะค่ะนั่นน่ะ ใบกังหันลมเนาะค่ะ สำหรับโคราชเนาะค่ะพี่น้อง กังหันลมนี่ก็สิมีอยู่หนองน้ำใสแล้วก็มีอยู่เขายายเที่ยงแล้วก็มีอยู่ อยู่ห้วยบงเนาะห้วยบงนี่สิอยู่ อยู่ด่านขุนทดเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่ของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะที่สิ เฮ็ดบ้านพักตากอากาศนี่สิเห็นครอบคลุมไปฮอดห้วยบงเลยเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แบบว่า สิเห็นทุกจุดทุกมุมอีหลีค่ะ สำหรับกังหันลมนี่สิแนมเห็นฮอด ฮอดหม้องนี้ล่ะแล้วก็แนมเห็นฮอดห้วยบงด่านขุนทดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งน่ะสิพาไปเบิ่งไอ้ หม้องของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ ซื้อไว้ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องซื้อไว้เฮ็ดบ้านพักตากอากาศนำเขานี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวเรามาเบิ่งบริเวณนี้กันก่อนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็บ่ได้ห่างไกลจากแถวนี้ดอกเนาะ มันอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนั่นล่ะค่ะแต่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งพามาเที่ยวแถวนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเสาเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งใบพัด เบิ่งใบกังหันลมอีกทีเนาะค่ะนี่นะ ยังใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ เดินทางต่อเลยค่ะเฮา
ตรงนี้ไร่ละห้าแสน
เอาตรงนี้เหรอ
ไม่มีไฟด้วยนี่มีสีสุรีฟาร์มนะที่เขาทำฟาร์มนะ
อืม
เขาใช้ไฟโซล่านะเขาซื้อมาไร่ละห้าแสน
อืม
ก็บอกว่าแสนหกอะไม่มีที่ไม่มีแล้วมีแต่ของที่กางเต็นท์เนี่ยที่กางเต็นท์เนี่ย
อ๋อเขาจะเปิดเป็นหน้า
สีสุรีฟาร์มเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม
เขาจะเปิดเป็นหน้าหรือเปล่าหน้าหนาวหรือเปล่า
เออ นั่นไงฟาร์มโซล่า
อืม
เขาเป็นไฟโซล่านั่นน่ะ
อ๋อของรัฐบาลนี่นะ
จุดกางเต็นท์สีสุรีฟาร์ม
อ๋อ
ไปดูไหมน่ะหน้าผาน่ะ
เออเขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้า
ที่ส่วนบุคคล
เออ เขาไม่ให้เข้า
โอ้ ที่ส่วนบุคคลก็เข้าไม่ได้อย่างนั้นแหละ
อืมอืม อ่ะแล้วเขาทำอันนี้ไว้ทำไมคะ
อันนี้เป็นที่กางเต็นท์หรอ
เขาก็เช่าไง
เงียบๆมากางเต็นท์ได้นะเนี่ยตอนเราอ่ะใกล้ๆป้าเรามากางเต็นท์ตรงนี้เลย
อ๋อก็กางอยู่ที่ตะของนั่นล่ะสิมาฮอดพี่เฮ็ดหยัง
อียะ อียะ อียะ
แต่ของก็มีที่อยู่ก็ยังแต่สิมากางของเขาอยู่
อียะอี แต่แม่งข้าง
เบิ่งวิวข้างทางเนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung พาทุกๆคนมาเบิ่งวิวข้างทางเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็มากับหมู่เนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งที่ของเฮานี่ล่ะเนาะ Kaikhan Banthung กับหมู่ก็ซื้อไว้คนละแปลงเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่า Kaikhan Banthung เองนี่ก็พา เลาะเบิ่งวิวแถวๆนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เลาะเบิ่งวิวแถวกังหัน กังหันลมนี่ก่อนเนาะค่ะนี่นะ อันนี้อยู่ท้ายรถเด้อค่ะนี่ถ่ายถ่ายจากท้ายรถให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะหลังรถน่ะเนาะค่ะ เบิ่งวิวสวยๆงามๆเนาะค่ะ สำหรับไอ้ตำบลหนองน้ำใสอำเภอ สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ ข้างทางนี่เพิ่นก็เฮ็ดบ้านพักตากอากาศกันเบิดแล้วเด้อค่ะเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ด ไอ้ ร้านกาแฟร้านกาแฟมีเด้อค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดไอ้สิเดินทางมาท่องเที่ยว ตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานี่ก็ มาเที่ยวชมได้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นดินแดนกังหันลมเนาะค่ะเนาะ มีลมทั้งปีลมพัดเย็นสบายเนาะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศวิวข้างทางเนาะค่ะเนาะ เป็นสถานที่ที่มีลมอยู่ตลอดปีเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นจั่งค่อยสิมาตั้งกังหันลมได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก่อนที่เพิ่นสิมาตั้งกันหันกังหันลมได้นี่ เพิ่นก็ต้องมาจับทิศทางลมเบิ่งแล้วเนาะค่ะว่าบริเวณนี้นะ มีลมอยู่ตลอดปีพอที่สิใช้พลังงานลมผลิตไฟฟ้าได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่คือ เป็นความรู้คร่าวๆเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดแบบว่า อยากจะดูพื้นที่อยากจะศึกษาเบิ่งกังหันลมเนาะค่ะพี่น้องว่าเขาตั้งไว้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung เองก็ บอกทุกๆคนนะตอนนี้เนาะค่ะว่า กังหันลมนี่บ่แม่นว่าสิตั้งได้ทุกที่นะคะ เพิ่นมีการจับเบิ่งทิศทางลมก่อนเนาะค่ะเนาะว่า สิมีลมพอที่สิเฮ็ดกังหันลมได้บ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ากังหันลมนี่เนี่ยก็สิเก็บพลังงานลมน่ะแปลงไปเป็นพลังงานไฟฟ้าเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิมีการเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่า หม้องใดมีลมตลอดปีหม้องนั้นสามารถตั้งกังหันลมได้เนาะค่ะเนาะ ก็คือแถวๆนี้ล่ะก็เนาะค่ะนี่นะเขามีลมตลอดปีเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งวิวข้างทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งพาทุกๆคนมาเที่ยวบ้านพักตากอากาศเนาะค่ะเนาะ ไปต่อเลยเนาะค่ะเฮาเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งน่ะสิพาแล่นเลาะอยู่ในถนนเส้นนี้ล่ะเนาะค่ะ ถนนที่เขาเฮ็ดกังหันลมนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะเฮามาอยู่บนเขาที่เป็นเอ่อหม้องเพิ่นเฮ็ดกังหันลมน่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิมีถนนให้เฮาแล่นรถชมวิวอยู่เนาะค่ะสำหรับหม้องนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็บ่ไกลกันเนาะค่ะกับไอ้หม้องที่ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งอะเนาะหม้องที่ว่าไก่ขันบ้านทุ่งน่ะสิเตรียมเฮ็ดบ้านพักตากอากาศไว้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งน่ะสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เดี๋ยวเฮาลงภูเขาลูกนี้ไปล่ะก็สิมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงไปนี่นะเดี๋ยวเฮาสิไปจอด จอดรถอยู่หม้องนี้นะหม้องไอ้ต้นกังหันลมต้นนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งวิวก่อนเนาะค่ะเนาะ แถวนี้นะเพิ่นสิมีการปลูกทุเรียนปลูกหยังนำเด้พี่น้องสำหรับไอ้อยู่บริเวณนี้เนาะค่ะ วิวงามงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สวนทุเรียนป้าทุเรียน
จากเสียงลมจากเสียงรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทั้งเสียงลมทั้งเสียงรถเนาะค่ะ เป็นเสียงธรรมชาตินั่นล่ะค่ะ เบิ่งวิวเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งวิว
ที่เราน่ะอยู่แปลงนู้น
อ๋อที่เราทางนู้นเหรอ
ใช่เราจะมองไปเห็นตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวเขา
เราเราเห็นตรงนี้แล้วก็เห็น
พู้นที่ของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ อยู่เนินภูเขาลูกไกลๆพู้นล่ะ แถวนี้นะเพิ่นมีการปลูกทุเรียนเนาะค่ะพี่น้อง สิเป็นไร่ทุเรียนนำหลายสิบไร่คือกันเนาะค่ะสำหรับบริเวณนี้เพิ่นปลูกทุเรียนเนาะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งวิวเนาะค่ะนี่นะสำหรับดินแดนกังหันลมเนาะค่ะพี่น้องอำเภอคลองน้ำใส โอ้เว้าผิดเด้อค่ะตำบลคลองน้ำใสอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะเนาะคลองน้ำใสนี่ยังเป็นตำบลอยู่เด้อค่ะบ่ได้แม่นอำเภอเด้อขึ้นอำเภอสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะเบิ่ง เบิ่งต้นของกังกังหันลมเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งใบพัดเนาะค่ะนี่นะ เบิ่งการทำงานของใบใบกังหันลมเนาะค่ะ เห็นหมุนช้าๆจั่งซี้นี่ถือว่าเร็วมากเลยนะคะ สำหรับพลังลมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิเดินทางต่อเนาะค่ะ Kaikhan Banthung พาเดินทางต่อเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ เบิ่งวิวอีกวิวหนึ่งเนาะค่ะนี่นะ หม้องนี้ก็สิเป็นหน้าผาเนาะค่ะนี่ แถวๆนี้สิเป็นหน้าผา ไอ้แนมลงไปข้างล่างน่ะสิเป็นอำเภอปากช่องเด้อค่ะ หลังหน้าผานี่นะสิเป็นอำเภอปากช่องเนาะค่ะพี่น้อง ปากช่องนี่สิอยู่ต่ำต่ำเติบน่ะ เบิ่งวิวสามร้อยหกสิบองศาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะพามาสูดโอโซนอย่างเต็มปอดเลยเด้อค่ะ สำหรับดินแดนอีสานเนาะค่ะ ดินแดนของหนองน้ำใสเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่ผู้คนแถวนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดบ้านพักตากอากาศไว้เนาะค่ะเนาะ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็ มีการมาจับจองที่ดินอยู่แถวนี้นะ นำเขาแปลงหนึ่งคือกันเนาะเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิมาเฮ็ด บ้านพักตากอากาศไว้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง คันเฮ็ดแล้วนะเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพามาเที่ยวอีกเนาะแต่ว่าตอนนี้นะ พาไปเบิ่งที่ก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนที่สิถึงนี่ก็เบิ่งบริเวณนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวออกจากจุดนี้เนาะค่ะพี่น้อง ออกจากจุดนี้แล้วเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาไปต่อเนาะค่ะเนาะ ไปหม้องพู้นล่ะหม้องที่ว่า Kaikhan Banthung นะซื้อที่ไว้แปลงหนึ่งนั่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิค่อยๆลัดเลาะไปกับไอ้ภูเขาลูกนี้ล่ะ ลูกที่เพิ่นเฮ็ด ไอ้ ไอ้กังหันลมนี่ล่ะเดี๋ยวเฮาสิลัดเลาะลงไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเส้นทางลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังลงเขาลูกนี้เนาะค่ะเฮาสิลงไปพุ่นละหม้อง ไอ้ ที่ดินของเฮาพุ่นละ หม้องสิเฮ็ดบ้านพักตากอากาศนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่ง Kaikhan Banthung เองก็ มาซื้อไว้เนาะค่ะพี่น้อง ตอน เดือนที่แล้วนี่ล่ะรู้สึกว่าเดือนที่แล้วนี่ล่ะที่ Kaikhan Banthung มาเซ็นสัญญาซื้อขายกันเนาะค่ะ ซึ่งการอยู่ในเมืองในนานี่มันก็รู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดเนาะค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้เราคิดหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะการที่เราสิอุดอู้อยู่แต่ในเมืองนี่มันก็แบบ มันเฮ็ดให้สภาพจิตใจแบบไอ้หดหู่ลงอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็เลยพาทุกๆคนนะ มาสูดอากาศ มาสูดโอโซน ของไอ้ตำบลคลองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ เป็นดินแดนกังหันลมเนาะค่ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็มาเบิ่งที่ที่เจ้าของซื้อไว้นำเนาะค่ะ เพื่อที่สิเฮ็ดบ้านพักตากอากาศเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลงภูเขาลูกนี้ไปแป๊บเดียวเนาะค่ะบ่ไกลเนาะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเส้นทางเนาะค่ะ เส้นทางนี้ก็คดเคี้ยวเลี้ยวงออยู่พอสมควรเนาะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าไอ้โค้งอันตรายอิหยังดอกเนาะค่ะพี่น้อง เป็นถนนเหมือนถนนในหมู่บ้านเรานี่ล่ะ ขับง่ายๆนะคะ ไปง่ายมาคล่องนะคะ เดี๋ยวเราก็สิถึงกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะค่ะ มาถึงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พู้นน่ะอยู่เนินพู้นน่ะ มองไอ้สีน้ำเงินน่ะ เพิ่นเจาะบาดาลอยู่เนาะพู้นน่ะ แถวๆพู้นล่ะ นี่น่ะ พอมายืนอยู่มุมนี้น่ะสิเห็นแบบว่าไกลๆพู้นน่ะสิเป็นกังหันไอ้ห้วยบง ไอ้ด่านขุนทดเนาะค่ะ แล้วก็หันมาจุดนี้นี่เราถึงผ่านมาบัดหนึ่งนี่เนาะ กังหันลมมองไอ้ตำบลหนองน้ำใสนั่นล่ะ ที่เราผ่านมาบัดหนึ่งนี่ค่ะนี่ มองนี่ล่ะ แนมเห็นไกลๆพู้นน่ะก็เป็นห้วยบงด่านไอ้ด่านขุนทดเนาะค่ะ พู้นน่ะเป็นด่านขุนทดเนาะค่ะ เป็นกังหันด่านขุนทด บริเวณนี้ล่ะค่ะที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็เดี๋ยวมีงบก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มีงบก่อนเดี๋ยวสิมาเฮ็ดบ้านพักตากอากาศไว้จักหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิพาทุกๆคนมาพักผ่อนกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้รีสอร์ทหลังละห้าพันเนาะค่ะ เดี๋ยวมานั่งรีสอร์ทหลังละห้าพันกัน นี่นะวิวนี่นะสวยสามร้อยหกสิบองศาเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ กระท่อมน้อยหลังละห้าพันเด้อค่ะพี่น้อง ของหมู่เด้อค่ะ เพิ่นซื้อมาตั้งไว้ซื่อๆนี่ล่ะเนาะ หลังละห้าพันว่าซั่นเพิ่นซื้อมาตั้งไว้ อยู่บนที่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ซึ่งของไก่ขันบ้านทุ่งเองก็มีแต่ที่ดินเปล่าเนาะค่ะ บ่ทันได้มีหยังจักอย่างเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเที่ยวโอโซนข้างนอกซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
แต่ตรงนู้นก็ยังแพงกว่าตรงนั้นอยู่แล้วนะ